ของผมเนี่ยลุกเคยเตรียมดับอดีตเตรียมดับแต่ตอนนี้แบบน่าจะลิเกเลิกแล้ว น้องฟีฟ่ากูมาแล้วน้องฟีฟ่าเล่นตัวอะไรครับน้องชาย
ก็รู้กันอยู่แล้วนะ
รู้ไปแล้วนะ น้องน้องชายเล่นตัวอะไรครับ ไหนบอกพี่ชื่นใจทีสิ
ผมเล่นทีม
เล่นซิปใช่ไหมครับ
เล่นทีมครับ
โอเคอย่าตายตัวแรกนะครับพี่ขอ ทีมเราต้องได้ first blood นะครับ ขอมาเลยครับผม โอเคน้องน้องชายน้องชายฟีฟ่าตัวเราต้องได้ first blood นะครับน้องชายทำให้พี่ได้ไหม first blood ฮัลโหลพูดกับพี่หน่อยดิ ทำไม่ทำไม่ได้ไหมทำ first blood ให้พี่ได้
ฮะอะไรนะพี่
ทำไม่ได้ first blood ได้ไหม first blood ต้องเป็นของทีมพี่ได้ไหมน้องชายอย่าตายคนแรกนะ
ได้ครับได้ครับ
โอ เคช่วยทีมนะอย่าไปตายนี่นะอย่าไปตายบ่อยนะครับผม
ครับผม
โอเค รู้เรื่องว่ามีนง รู้เรื่องคุยกันแล้วรู้เรื่อง แล้วต้องเก่งถึงไหนถึงจะได้อ่ะโอ้ยไม่เอาแบบว่า เกม rov อธิบายแบบว่าเป็นวงกล้ามตามวิชาการที่พี่เรียนทฤษฎีเคมีมาจากดรซาโลเฮซาติน ถ้าบอกว่า เราอย่าตายเยอะ ยิ่งตายเยอะฝั่งตรงข้ามจะมีเงินอ่ะพอมันมีเงินเสร็จมันก็เปย์ที่ง่ายๆนะเปย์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 ซื้ออาวุธ มายิงมึง มันก็ยิงมึงแรง และยิ่งยิงมึงแรงเสร็จเวลมันก็จะยิ่งนำพอเวลนำมึงเสร็จมันก็ยิงมึงทีครึ่งหลอด แล้วมันก็ตายโหงในทันทีตามนี้
ว้าวนาคอสมา
เพราะฉะนั้นแล้ว ตามทฤษฎีของ ดรเซเบลเฮมาตินเขาบอกว่า คุณห้ามตายบ่อย เออห้ามตายเยอะ นะ ใครเปิด stream ว่าปิดหน่อยเบาๆหน่อย
อืมนาคอสเหรอพี่
เออเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปตายเยอะนะ อ่ะคอได้อยู่ไม่เป็นไร โอเคยิ่งเราได้ first blood เราก็ได้เงินนำแล้วเราก็จะรวยก่อนเขา โอเคนะตามหลักทฤษฎีแล้ว มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้ว ไปหนึ่งน้องชายเพิ่งเงียบๆก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ค่อยๆเล่น save ชีวิตไว้ อย่าไปตายเยอะ เพราะเพื่อนจะเล่นยากว่ายละว่ายละสงสารกันบ้างเถอะ เพราะพี่ไม่ใช่เทพเจ้ายิงทีสามแสน damage ตายโหงทั้ง map อะไรเงี้ยไม่ได้นะมันไม่มี bug ขนาดนั้น น้องชายน้องชายอย่าน้องชายพี่ต้องการ first blood นะครับน้องชายน้องชายทายพี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายพี่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ โอเคไปลุยครับทุกคน ทุกคนเปิดไมค์นะครับกดห้าเพราะฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามแม่งก็จะกดห้าคน นะครับช่วยกรุณาเปิดลำโพง บอกความเคลื่อนไหวของศัตรูให้ทีมเราได้รู้สักนิดหนึ่ง มันจะเป็นอะไรที่โอเคมาก หรือไม่ก็พยายามดู minimap กันด้วยนะ นะพยายามดู minimap กันนิดหนึ่งด้วยนะครับผม วัยรุ่นมาลีใช่ลูกครึ่งเกาหลี ฟีฟ่าจะต้องเอาเราต้องเอา first blood นะครับ
โอ้ว้าวผม อมดี
โอเคอมดีๆนะลูกนะอมดีๆนะลูก พูดอะไรให้เกียรติพี่เขาด้วย เอฟ ซี ครับโอโออะไรว่าโอซานอีหยังวะ ไอ้
ๆอืมสตันไปสิ
มาเดี๋ยวพอกูเล่นเกมนำเมื่อไหร่กูโหดนะแม่งจะกูจะโม้ให้ โม้ให้แบบหำโม้ให้แบบแม่งโลกลืมเลยชิบหาย <laughs> เด่นเอ้ย first blood ต้องเป็นของเรานะครับผมนะเกมนี้น้องฟีฟ่าดูแลเพื่อนด้วยนะครับดูแลเพื่อน carry ด้วย เกมนี้ฉันได้ first blood เกมนี้ฉันได้ first blood นะ จำไว้ จำไว้ว่าเกมนี้ฉันได้ first blood นะ มาดูกันนี่แม่งจะได้ไหม first blood อะมาดูกัน คนมาลุ้นกันนะ
ผม
น้องชายฟีฟ่าตัวเราต้องได้ first blood นะครับน้องชายทำให้พี่ได้ไหม first blood
ได้ครับ
โอเค What the fuck? กู <laughs> ไอ้ กูว่าแล้ว น้องชายพี่ว่า first blood ไม่ใช่เขา first blood ลูกน้องชายพี่ว่า first blood ไม่ใช่เขา first blood ลูก พี่บอกให้เราได้
ไม่ใช่ก็ผมบอก
พี่บอกให้เราได้ first blood ลูกไม่ใช่เขา first blood ลูกโอ้ย เอาใหม่นะลูกเอาใหม่นะลูกเอาใหม่นะ เอาใหม่นะลูกนะฟีฟ่าเอาใหม่นะลูก
จริงอยากจะได้ first blood
เออโอ้ย
ตามจริงอยากจะได้ first blood แต่เน็ตไม่ช่วยอ่ะ
เน็ตไม่ช่วยเอาเอาเข้าไปเอา มันเป็นซะอย่างนั้นแหละครับผม <laughs> เอาใหม่เอา เอาใหม่นะลูกเอาใหม่ลูกพี่เอาให้โอกาสเจ้าตัว ตัวที่สองทีมเราต้องได้นะลูกนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวน้อง support เตรียมตัวปล่อยแต่เตรียมตัวปล่อยเลยโอ้ว ไอ้เหี้ยไม่โดนเอาบังเอานี่ก่อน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 โอ้โห first blood เป็นของเขาจนได้ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ผมตาเคครับพี่ผมตาเค
เอาใหม่ โอเค ดักนาคอสทีเฮ้ยล่างล่างใจเย็น ดักนาคอสทีว่ะ นาคอสบูกูวะกูอยากรู้เข้าบูแน่เลยวะไม่เข้าบูเว้ย เราต้องได้ต้องต้องต้องเล่นสูตรสายซุ่มนะทุกคนนะ เล่นด้วยเท้าความเห็นเหรอครับ supporter โอ้โหเฮียแย่งบูไปอีกควยทอดเอ้า อ้าว นี่อะไรวะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวมาโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดินหน่อยลูกเออเฮียเอ้ยบูก็โดนขโมยควยเอ้ย ปัง ตอนแรกว่าจะฉันจะไม่ร้อนแล้วฉันเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ฉันเริ่มร้อนแล้ว ไอ้เฮียนาคอจะตายโหงแล้ว ถอยก่อนลูกเฮ้ย
เปิดบัตรมาเร็ว
ยังไงยังไงเดี๋ยวมามันต้องเดินเกมลงมาช่วยล่างแล้ววะ ฟีฟ่าสองตัวแล้วลูกนะฟีฟ่า <laughs> น้องชายต้องพักก่อนแล้วถ้าเกมนี้พี่แพ้สองทีพี่ไม่ไหวแล้วนะน้องชาย น้องชายฟีฟ่ากูอีกแล้วสองตัวแล้วลูก
ผมขอปิดไม้ตั้งใจเล่นก่อน
โอเคโอเค <laughs> โอ้ยฟ้ากูว่าขอปิดไมค์ตั้งใจเล่นหน่อยตอนนี้ อาจารย์มิงก็น่าจะไม่เกิดอีกแล้วดูทรงแล้ว โอเคน้องฟีฟ่าบอกขอเปิดไมค์เลยขอตั้งใจเล่นก่อนโอเคอะ สองศูนย์แล้วลูกเอ้ยฟีฟ่าลูก มา ไม่ได้ยิงไม่ได้ฆ่าเลยนะ อารมณ์ป้อมแม่งเลยดิใครโลมวะ นัมเบอร์โลม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
กูแตก ปล่อยเลยปล่อยเลยแตกเนี่ยโอเคได้ป้อมไม่ไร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 ปล่อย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  โอ้ my god เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้ชนะผมให้โอกาสน้องฟีฟ่าเขาได้แก้ตัวนะครับเพราะว่าน้อง
Two thousand years later.
ฟีฟ่าลูกสองตัวแล้วลูกเอ้ยอย่าไปแจกเขาเยอะลูกรองเท้าต้องควรออกก่อนนะลูกนะก่อนที่ออกกันเวท ที่ผ่านแล้วฟีฟ่ากูไปแล้วจังหวะนี้ยังไง ผมมวยแม่งเอาว่ะ เล่นล่างเลยมาก็ตายโหงอีกแล้วชัดดาแม่งเลยมวยเอาเนี่ยเอาอะไรตาหลิวไม่ทับพีไม่หรือยังไง สลิมมึงตายโหงเลยสลิมมึงดูแมปหน่อยดิโอ้โห โอ้โห ว้าวโอ้โดดมาสวย โอ้มึงไม่ดูแมปด้านข้างเลยมันมามันมากันเป็นล้านแล้วฝั่งตรงข้ามนะ โอ้เกือบแตก โอ้โหเทียบนาคอสเอารอดเฉย นาคอสแม่งกับบูกูตลอดไว้ควยถอกเอ้ย กลับมาก่อน สลิมก็ลึกเกินใจเย็นนะลูกเอ้ย เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องฟีฟ่ากูอมไม่ทัน
What even is your end game, killer?
นาคอสมึงเงินเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยสามพันเก้าหวยมาบูกูตลอดเลย กูไปเอาบูมั่งไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกูไปบูมึงมั่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึง มาบูกินาคอสที่หมั่นไส้แม่งว่ะ ไอ้เหี้ยเอาบูกูจังเลยวะกูโมโหแล้วโมโหร้ายแล้วตอนเนี้ย
I could use some.
ใครตายสลิมกูตายกิ้งไปไหนเอาชิบหายแล้ว
An enemy has been defeated.
<laughs> เล่นบอลเป็นไงวะเนี่ย เริ่มเย็นไม่ได้แล้วตอนนี้นะ เฮ้ยไปเอานาคอสดิไปเอานาคอสแม่งดิ มาเอานาคอสดิตามมาหน่อยฮัลโหลซิปมาหน่อยดิซิป ไอ้เหี้ยนี่ทางไอ้เหี้ยนี่ทางคอสพ่อมึงเอากูจังเลยวะ เอาบูแม่งคืนกันทุกคนไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องตามผมจังหวะเนี้ยโอ้ โอ้ ทำไมทีมเขามันซ้อนแบบโคตรดีวะซ้อนแบบมืออาชีพอะ ซ้อนแบบแม่งซ้อนดีชิบหายเลยทำไมทีมกูมันไปไหนกันหมดวะ พระเจ้าช่วย
ปวดหอปวดหอ
กล้วยทอด
เราช่วยทอดแล้วเนี่ย